รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาพบกันแล้วครับ รายการสัจจะชีวิตคุยอย่างบรรจง อัลกุรอานคือทางนำรายการที่พูดคุยกันเรื่องของศาสนาอิสลามกับท่านผู้รู้ ภายใต้แนวทางของอัลกุรอานครับ ผมวีรพันธ์โตมีบุญมาพบกับคุณผู้ชมในช่วงตี 5ถึงตี 5:30วันเสาร์และวันอาทิตย์ทางช่อง 5 มากับอาจารย์ดร.บรรจง โซะมณี สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมครับครับ
อาจารย์ครับเราพูดคุยกันในทุกเช้าวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับว่าโดยอัลกุรอานคือทางนำประเด็นต่างๆเรื่องราวต่างๆเราพบว่าวิถีชีวิตการดำเนินกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันตั้งแต่ ผมเคยเข้าใจว่าตั้งแต่
ตื่นจนหลับ
พูดกันตื่นจนหลับโดยทั่วๆไปแต่อาจารย์บอกละเอียดกว่านั้นอีกนะ
ครับ
จะ
นอน
นะครับต้องนอนอย่างไรจะ
ลุกขึ้นอย่างไร
ลุกขึ้นอย่างไรโอ้โหรายละเอียด
จะนอนกับภรรยาให้ความสุขซึ่งกันและกันเนี่ยมีรูปแบบอย่างไร
มากมาย ครับ ซึ่งอันนี้เป็นแนวทางแล้วแนวทางนั้นถ้าเผื่อว่าเรามาพิจารณาจากความรู้ที่มีอยู่เทียบกับศาสตร์ต่างๆเราพบว่า มันก็เป็นองค์ประกอบที่ทำให้ชีวิตและสุขภาพกายสุขภาพจิตเราดีนะ
ครับ
เพราะว่าหลายเรื่องเนี่ยมันรวมไปถึงการป้องกันภัยจากภายนอกทั้งหลายทั้งปวงที่อาจจะเกิดขึ้นกับเราด้วยนะครับอย่างเช่นเรื่องของการแต่งเนื้อแต่งตัวการดำเนินชีวิตต่างๆแต่ว่า
ครับ ครับ
จะทำให้เรา หมดโอกาส ของการจะเป็นคน ดังไหม <laughs> เพราะว่าเราเองเราก็อยากจะเป็นคน มีชื่อมีเสียงมีหน้ามีตาในสังคมมันเป็นอย่างนั้นไหมครับอาจารย์ครับ
อะไรที่เกิดขึ้นความอยาก คืออย่างนี้ ถ้าเรา ทำดี เพราะเราอยากทำดี เราจะได้ดี
เราอยากทำดีเราจะได้ดีใช่ครับ
แต่ถ้าเราทำดีเพราะอยากได้ดี
เพื่อให้คนเขาเห็นว่าเราดี
เพื่ออยากได้ดี
<laughs> ครับ
มันจะไม่ได้ดีหรอก
ครับ
ทำดีเพราะอยากได้ดี จะไม่ได้ดีแต่ทำดีเพราะอยากทำดี
ทำดีเพราะอยากได้ดี
ได้อะไรฉันไม่รู้แต่ท่านอยากชีวิตอยากจะทำความดี
ครับ
แล้วอัลลอฮ์รับรองว่าอัลลอฮ์ใช้ความดี
ครับ
เกียรติชื่อเสียงตำแหน่งหน้าที่ ที่มั่นคงและยั่งยืนที่สุดคือเกียรติที่อัลลอฮ์มอบให้
ครับ
คนที่เป็นครูสอนอัลกุรอาน เป็นคนที่มีเกียรติยิ่งหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ไม่ได้หมายความว่าคนเป็น แล้วปฏิเสธการละหมาดวันหนึ่งคืนหนึ่งห้าเวลาโดยมีเหตุผลมา อ้างอิงเพื่อหักล้างการไม่ละหมาด ราคาของคนที่บรรลุตีคนนี้ที่เป็นมุสลิม สู้ นักการภารโรงที่ดูแล ทำความสะอาดมัสยิดไม่ได้ครับ
นี่คือหลักการสำคัญเลยนะ
หนักไหม หนักนะ
สำคัญครับ
คุณจะแต่งชุดยังไงได้ อะไรยังไงอะไรกันนะ แต่หน้าอัลลอฮฺสุราในราคาสู้คนที่เป็นนักการดูแลมัสยิด เป็นบ้านของอัลลอฮ์ และในขณะเดียวกันทำความสะอาดเพื่อให้คนมาสุญูดมากราบที่มัสยิดเนี่ย
ครับ ครับ
มีราคามีเกียรติมีค่ามากกว่า
นี่คือการ
ฉะนั้นเนี่ยอย่าไปห่วงเรื่องของเกียรติ อย่าไปห่วง
ครับ
ถามว่าเราแลกไหม กับการเรามีชื่อเสียง เรามีตำแหน่งเรามีอำนาจ แต่ตายไปแล้วในวันกิยามัตเป็นชาวนรก
โอ้ใช่ครับ
แลกไหมเพราะเรามีวันกิยามัตคือวันสิ้นโลกเรามีจริงและวันฟื้นคืนชีพมีจริง
ใช่ครับ ใช่ หลักปฏิบัตินะครับ 5ประการของมุสลิมนะครับที่มีอยู่นั่นเป็นสิ่งที่ต้องปฏิบัติทีนี้
ครับ ครับ
อาจารย์พูดถึง
วันกิยามัต
วันกิยามะนี่ผมก็อ่านมาแล้วก็มีข้อสงสัยเราได้ยินบ่อยๆนะครับ
ครับ
เห็นแต่จากภาพยนตร์หรือตามสิ่งที่พูดกันทั้งหลายทั้งปวงตอนนี้เขาก็พูดกันบ่อยมาก ต้องถามอาจารย์ครับว่า ในอัลกุรอานบัญญัติเรื่องนี้ไว้เนี่ยพูดถึงเรื่องนี้ไว้เนี่ยหมายความหมายรวมๆคืออะไรครับผมอ่านแล้วบางอย่างก็มีความชัดเจน เช่นซูเราะห์ อัลอินชีก็ขออภัยนะถ้าอ่านแบบไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เป็นซูเราะห์มักกิยะที่สาธยายถึงความน่ากลัวของวันกิยามะวันกิยามะนี่ใช่ไหมคือวัน
อาลิซิโกใช่ ใช่ใช่วันสิ้นโลก
สิ้นโลก เช่นเดียวกับเรื่องของซูเราะห์มักกิยะอื่นๆซึ่งกล่าวถึงหลักการอากีดะห์อิสลามิยะ กล่าวถึงภาพลักษณ์ของโลกอาคีเราะห์บางภาพวาดภาพความปั่นป่วนที่จะเกิดขึ้นในจักรวาล
ครับ
ขณะที่ยามอวสานเกิดขึ้นเมื่อชั้นฟ้าได้แตกแยกออกและมันได้เชื่อฟังพระเจ้าของมันและมันจำเป็นต้องกระทำเช่นนั้นและเมื่อแผ่นดินถูกแผ่ให้กว้างและมันได้ปลดเปลื้องสิ่งที่อยู่ในมันออกมาและมันก็ว่างเปล่าและมันได้เชื่อฟังพระเจ้าของมันและมันจำเป็นต้องกระทำเช่นนั้น
ครับ ครับ ครับ
ทั้งหมดเนี่ยมันคืออะไรครับหมายถึง
หน้าหกไหนฮะ
ใน
16
1667ครับ ซูเราะห์84
16 ความหมายในหน้า 1669 หนังสือเล่มนี้อันกว่า ถูกแปลโดยสมาคมนักเรียนเก่าอาหรับ
ครับ
แล้วก็ถูกกลั่นกรองจนกระทั่งนักวิชาการสมบูรณ์แล้วเนี่ย
ครับ
ทางการซาอุดีเนี่ยพิมพ์แจกให้กับประเทศไทย
ครับ
เมื่อชั้นฟ้าได้แตกแยกออก นี่เป็นคัมภีร์บอกมานะ
ครับ
และมันได้เชื่อฟังพระเจ้าของมันและมันจำต้องกระทำเช่นนั้น คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้แจ้งให้ทราบว่าเมื่อชั้นฟ้าได้แตกแยกออกจากกันเป็นสัญญาณแจ้งถึงความหายนะ ของจักรวาลและมันจะเชื่อฟังคำสั่งของอัลลอฮ์ และมันจะยอมจำนนต่อคำประกาศสิทธิ์ของอัลลอฮ์และมันจำต้องเชื่อฟังและจงรักภักดีและมันก็แตกแยกออกจากกัน
ครับ
ตามบัญชา แล้วก็เมื่อแผ่นดินถูกให้แผ่กว้าง และมันได้ปลดเปลื้องสิ่งที่อยู่ในมันออกมา และมันก็ว่างเปล่าและมันได้เชื่อฟังพระเจ้าของมันและมันจำต้องกระทำเช่นนั้น และเมื่อแผ่นดินแผ่กว้างราบเรียบเพราะไม่มีสิ่งก่อสร้างและภูเขามันจะคายสิ่งที่อยู่ในมันออกมาเช่นคนตายขุมทรัพย์ต่างๆแร่ธาตุต่างๆเช่นเดียวกับคนที่ท้องคลอดบุตรออกมา
ครับ
และมันจะเชื่อฟังคำสอนของพระเจ้าของมันมันจะยอมจำนนต่อคำประกาศสิทธิ์ของพระองค์และมันจะต้องเชื่อฟังและจงรักภักดี นะโอ้มนุษย์เอ๋ยถ้าจริงเจ้าต้องภาคเพียรไปสู่พระเจ้าของเจ้าอย่างทรหดอดทนแล้วจึงจะพบพระองค์อย่างแท้จริง ส่วนที่ผู้ที่ถูกยื่นบันทึกของเขาในเบื้องขวา วันพิพากษาวันฟื้นคืนชีพเนี่ย
ครับ
เขาจะถูกชำระสอบสวนอย่างง่ายดาย และเขาจะได้กลับไปยังครอบครัวของพวกเขาด้วยความดีใจหลังจากตายแล้วฟื้นขึ้นมาด้วยนะฮะ แล้วก็ในขณะเดียวกันส่วนผู้ที่ถูกยื่นบัญชี ทางมือซ้าย เบื้องหลัง เขาจะร้องเรียก นะเขาจะร้องเรียกหาความหายนะ
ครับ
และเขาจะเข้าไปในเปลวเพลิง ที่จริงเขาขณะที่อยู่ในโลกนี้ เขาเคยร่าเริง
อืม
อยู่กับครอบครัวของเขา
ครับ
ถ้าจริง เราคิดว่าเขาจะไม่กลับมาหาล้ออีกเป็นอันขาด คนพวกนี้คิดสนุกแยะสุนุกอะไรก็ได้ยังไงก็ไม่มี
ครับ อ่า เพลิดเพลิน
ตายจะไปไหนก็ไม่รู้เรื่อง เพิ่งรู้ตัวว่าแท้จริง อัลลอฮ์นั้นทรงสอดส่องดูเขาอยู่ตลอดเวลา ข้าขอยืนยันการสาบานด้วยยามตะวันยอแสง และด้วยกลางคืนที่มันรวมให้ชุมนุมกันและด้วยดวงจันทร์ที่มันเต็มดวงแน่นอนพวกเจ้าจะต้องเผชิญกับสภาพหนึ่งหลังจากอีกสภาพหนึ่ง หมายความว่า นะ พวกเจ้าจะพบกับสภาพของความน่ากลัวในวันฟื้นคืนชีพอย่างไม่ต้องสงสัย
ครับ
เป็นสภาพที่เลวร้ายที่สุด มีอะไรเกิดขึ้นกับพวกเขาจึงไม่ศรัทธาและเมื่ออัลกุรอาน ถูกอ่านให้เขาฟัง พวกเขาก็ไม่สนใจ แต่ตรงข้ามเขากลับปฏิเสธ ไม่ยอมศรัทธา อัลลอฮ์รู้ดียิ่งในสิ่งที่ปกปิดบังเขาไว้ ฉะนั้นเจ้ามูฮัมหมัดจงแจ้งแก่พวกเขาถึงการลงโทษอันเจ็บปวดนอกจากบรรดาผู้ศรัทธาและกระทำความดีทั้งหลายสำหรับผู้เขานั้นจะได้รับรางวัลตอบแทนอย่างไม่สิ้นสุดคือสวนสวรรค์ คืออย่างนี้ครับ คนที่เป็นมุสลิมเนี่ยหนึ่ง
ครับ
ต้องศรัทธาต่ออัลเลาะห์ ศรัทธาต่อท่านศาสดามูฮัมหมัด
ครับ
ศรัทธาต่อวันฟื้นคืนชีพ และต้องดำรงไว้ซึ่งการละหมาด
ครับ
และต้องดำรงเรื่องไว้ชำระเครื่องของซะกาต
ครับ
และจงพลีทรัพย์และชีวิตไปหนทางของพระผู้เป็นเจ้า
อันนี้คือหลักปฏิบัติ
ในอัลกุรอานบอกไว้อย่างนั้นเลย
ครับ
ฉะนั้น ถ้าใครก็ตามไม่เชื่อว่า วันฟื้นคืนชีพไม่มีวันสิ้นโลกไม่มีนั่นคือเขาเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาอย่างแท้จริง เป็นผู้ปฏิเสธเลย ฉะนั้นเนี่ยเหตุการณ์ตอนนี้มันเป็นสัญญาณหนึ่งละ
ครับ
ที่เราเห็นแล้วจะสู่แห่งวันสิ้นโลก เช่น ผู้หญิงเนี่ยจะเป็นผู้ชายมากขึ้น
<chuckles>
ผู้ชายจะเป็นผู้หญิงมากขึ้น
ครับ
และผู้หญิงเรียกร้องสิทธิเทียบเทียมผู้ชายมากยิ่งขึ้น
ครับ
นะแล้วก็เรื่องของความผิดปกติ ของธรรมชาติ เช่น พายุหมุน แผ่นดินไหว
ความรุนแรงมากขึ้น
ภูเขาไฟระเบิด
ครับ
นะแล้วก็มี สึนามิ
น้ำท่วม
แล้วก็มีเรื่องน้ำท่วม แล้วก็มีเรื่องของ หิมะตกหนา 3-4 เมตร อะไรพวกนี้ที่เกิดขึ้นมันไม่น่าจะเกิดและเกิดไม่น่าจะเกิดและเกิดไม่น่าจะเกิดนับวันทุกวันนี้จะถี่ขึ้น
ใช่ครับ
แล้วก็ สังคมโลกมนุษย์ทุกวันนี้เนี่ย ไม่ใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหา
โอ้
ตอนนี้ มนุษย์สังคมโลกไม่ใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหาตอนนี้ใช้กำลัง
ใช้อารมณ์ใช้อาวุธ
ใช้โมหะจริต ใช้อาวุธ ใช้อำนาจใฝ่ต่ำของจิตใจ เข้ามาต่อสู้ในการแก้ปัญหา
ครับ
ของแต่ละประเทศแล้วก็มีความโลภในเรื่องของอำนาจ มีความโลภในเรื่องของตำแหน่ง มีความโลภในการ ได้ศอกเจ้ากิโลอย่างเงี้ย
ครับ
เนี่ยตรงเนี้ย มันเป็นบ่อเกิดแห่งความหายนะ
ครับ
เขามีภูเขาไว้เพื่อตรึงโลก เป็นหมุดตรึงโลกในคัมภีร์บอกงั้นแต่เราก็เอาซีโฟไประเบิด
โอ้เอาระเบิดไปซะ
นี่หมุดของโลกมันก็นั่นไป
ครับ
ในขณะเดียวกันทะเลเนี่ยคิดว่าไม่มีอะไร เวลาแสดงถึง เดชานุภาพพลังแห่งอำนาจของอาวุธ
อืม ครับ
นิวเคลียร์อะไรต่างๆยิงขึ้นไปก็ให้รัศมีตกลงทะเล
ครับ
หารู้ไหมว่าการที่อาวุธที่รุนแรงลงไปนั้นเนี่ย มันทำให้โลกสั่นสะเทือนร้าวได้ บ่อยมากถี่มากมันก็ร้าวได้ นี่คือสิ่งที่เราไม่มีปัญญาในการที่จะใช้คิด แล้วไม่เคยมีคำตอบว่าไอ้การที่เราผลิตอาวุธเพื่อฆ่ากันต่างคนต่างฆ่าต่างฆ่าต่างผลิตผลที่สุดมันจะย้อนมาหาตัวเราและบ้านเมืองของเราประเทศของเรา มันจะตายด้วย สิ่งที่ถูกผลิตด้วยมนุษย์ขึ้นมาด้วยน้ำมือของมนุษย์เอง ไม่คิด คุณวีรพันธ์คิดดูเนี่ย คุณจะรวยสักปานใด
ครับ
คุณจะโกงสักปานใดคุณจะมีอำนาจสักปานใด ผลที่สุด หนีรอดแห่งความตายไหม ชีวิตทุกชีวิตต้องลิ้มรสแห่งความตาย
ครับ
ปฏิเสธสิ่งนี้ได้ไหม และสิ่งที่สะสมไว้ทั้งชีวิต ทั้งที่ได้มาด้วยความสุจริตหรือได้มาด้วยความคดโกงก็ตาม ช่วยเราได้ไหม ช่วยไม่ได้เลย แต่เราบอกว่าผู้ใดที่สะสมเงิน ที่เป็นสิ่งที่ ฮารามต้องห้าม เชื้อเพลิง ทรัพย์นั้นเป็นเชื้อเพลิง
ทรัพย์นั้นเป็นเชื้อเพลิง
และใน คุณไม่สามารถจะเอาเงินสกปรกไปชำระเป็นซะกาตจะไปช่วยเหลือคนยากคนจนจะไปเชื่ออะไรไม่ได้โดยเด็ดขาดเพราะเงินของคุณเป็นเงิน ที่ผสมด้วยไฟ
อ๋อแสดงว่าถ้าเราไปทำกิจการอะไรที่มันเป็นพิษเป็นภัยกับสังคม
ฮะ ฮะ
ค้าอาวุธ
ฮะ
ค้าอบายมุขทั้งปวง
ยาเสพติด
โกงเข้ามาบ้าง
การโกงบ้าง
อย่างเงี้ย
ค้าน้ำมันเถื่อน
อย่างเงี้ย
ของเถื่อน เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์สาปแช่ง
แล้วจะบอกว่าอันนี้เป็นสกาดเป็น
เอาจัดเป็นซะกาตและ จับฉลากให้คนไปแสวงบุญ
อ่า
ไปฮัจญ์ ไม่ได้หมดเลย มันเริ่มต้นกันเน่าอยู่แล้ว
ครับ
มันจะเอาอะไรมาสเปรย์ฉีดยังไงมันก็ต้องเหม็น
ไม่มีทางที่จะไม่ถือว่าเป็นกุศล
พอหมดกลิ่นหอมนั่นก็ ไม่ถือว่าเป็นกุศลไม่ถือว่าเป็นบุญ
ไม่ถือว่าเป็นบุญ
แต่ต้องเป็นเงินที่บริสุทธิ์ เป็นเงินฮาลาลเป็นเงินที่ได้มาด้วยการอนุมัติ เอามาใช้แล้วยังไม่พอคุณต้องชำระซะกาตถ้าไม่ชำระ เงินที่คุณสะสมไว้เนี่ยนับมันอยู่เนืองๆเงินเหล่านี้จะเผาคุณ
ครับ
เงินบริสุทธิ์ก็เผา
ครับ
ยิ่งเงินต้องห้ามยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลย
ครับ
ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ฉะนั้นเนี่ย การที่มีเกียรติยิ่ง ของมนุษย์ ผู้นับถือศาสนาอิสลามไม่ได้เกียรติบนโลกใบนี้ ถึงแม้คุณจะมี คนบนโลกใบนี้ ครึ่งค่อนประเทศ
ครับ
รังเกียจคุณ แต่คุณทำตัวแล้วเป็นบ่าวที่ดีที่พระองค์ทรงรัก ดีกว่า
ครับ
โดดเดี่ยวอย่างนี้ดีกว่า
ครับ
ดีกว่าที่คุณต้องการให้เขารักแต่คุณเนี่ย ทำอะไรก็แล้วแต่ลืมอัลลอฮ์นี่ ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์
เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องไปแสวงหาหนทางที่จะทำให้เป็นคนดังแต่อย่างใดไม่จำเป็น
ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นไม่ต้องแสวงหาตำแหน่งไม่ต้องแสวงหาอะไร
ครับ เมื่อสักครู่นี้อาจารย์พูดเข้ามา ถึงอยู่ส่วนหนึ่งซึ่งเป็นข้อสงสัยอยู่เป็นส่วนตัวครับ
ครับ
คน ที่จะเป็นมุสลิมเนี่ยคนเป็นอิสลามเนี่ยนะครับเขาจะเป็นคนที่เป็น ข้ามเพศได้ไหมเดี๋ยวนี้เขานิยมใช้คำนี้กันเป็นหญิงข้ามเพศชายข้ามเพศข้ามกันยังไงก็ไม่รู้อะคือเป็นชายที่
โอ้
หนึ่งแปลงเพศหรือไม่แปลงก็ตามทีเอาแค่การแต่งกายก่อนคือแต่งกายที่เป็น ไม่ใช่เพศของตนอะไม่ใช่เพศกำเนิดเป็นเพศสภาพ
การแต่งกายเนี่ยมันก็มีชัดในอิสลามมีอยู่สองรูปแบบ ผู้หญิงก็คลุมฮิญาบ ผู้ชายก็ต้องปกปิด ให้เกินครึ่งเข่าครึ่งแข้ง คือพูดง่ายๆนั่งท่าเราแล้วเนี่ย
ครับ
ไม่เห็นหัวเข่า คุกเข่าแล้วไม่เห็นหัวเข่า
เพราะฉะนั้น เราจะเห็นนักเรียนเขาจะไม่นุ่งกางเกงขาสั้น
แล้วก็ ใส่เสื้อไม่เปิดไหล่ ผู้ชาย
ผู้ชายนะ
ต้องอย่างน้อยก็แขนสั้น
ครับ
แค่นี้ ไม่เปิดหน้าอกไม่เปิดพุงไม่เปิดอะไร เวลาเล่นน้ำทะเลเล่นน้ำอะไรต้องใส่เสื้อ
ครับ
ต้องนุ่งเกงขายาว
ไม่ห้ามคุณไปเล่นน้ำทะเลได้
แต่พอเรื่องแปลงเพศแกงกาย มันไม่ใช่อยู่แล้ว แปลงเพศนี่หนักมากเลย หนักจริงๆ ไปยุ่งเรื่องทวารหนักก็ไม่ได้ สุดบาปเลย ขนาด ผิดประเวณียังถ้าคนสาวตีร้อยทีหวายตีจริงๆถ้าคนที่แต่งงานแล้วแล้วไปกิ๊ก แล้ว
อันนี้เป็นบทบัญญัติ
ก็เรื่องเกี่ยวกับเรื่องผิดเพศ เพศเดียวกันเนี่ยไปสนุกกันเนี่ย มันมียุคของท่านศาสดาท่านหนึ่ง อัลลอฮ์สาปแช่งล้างโลกมาแล้ว โลกใบนี้ล้างมาแล้วครั้งหนึ่ง เหลือเฉพาะคนที่ขึ้นบนเรือ เท่านั้นเองสิงสารสัตว์เท่าที่ขึ้นเรือแล้วหลังจากนั้นโลกก็แห้ง
ครับ
เหมือนกับล้างเกาะพีพี
อ่า
อย่างนั้นแล้วก็เริ่มขึ้นใหม่ เหมือนกัน เป็นสิ่งที่ ฝืนสิ่งที่เราทรงสร้าง
อ่า
แล้วก็ เอาผู้หญิงเนี่ย ไม่มีจมูก ไปเสริมดั้งจมูก ไปตกแต่งให้ความสวยงาม
อุ้ยอันนี้
มีหมด
มีบัญญัติไว้ด้วยเหรอครับ
มีไว้เลยหน้าอกเล็กทำเป็นหน้าอกใหญ่
ครับ
ฟันรู้สึกมันจะเยอะเกินไปเอาออกบ้างแล้วเพื่อใส่เขี้ยว
เหลาคาง
เหลาคาง แล้วก็ดึงแก้ม นะดึงน่องดึงอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ดวงตาเนี่ยดูแล้วมันเป็นตี
ครับ
ก็ไปทำผ่าตัดให้เป็นสองชั้นเพื่อความสวยงามอะไรก็แล้วแต่ไปต่อเติมตกแต่งตัดต่อเพื่อความสวยงาม
ครับ
เป็นสิ่งที่เราสาปแช่งไม่อนุญาตไม่อนุมัติ ไม่อนุมัติ แต่ถ้าคุณปวดฟันถอนฟัน ถ้าไต่ฟันแล้วมันก่อให้เกิดประโยชน์ในเรื่องของการขบเคี้ยวข้าวโอเค คุณไม่ผ่าตัดตาไอ้เปลือกตาคุณแก่แล้วมันลงมาปิดตาดำไปครึ่งมองไม่เห็น
ครับ
อันนี้ผ่าตัดอะไรที่หมอเห็นว่าสมควรต้องทำในฐานะที่ไม่งั้นแล้วจะไม่ปลอดภัยเป็นที่อนุมัติ
เป็นประโยชน์กับสุขภาพ
ใช่เป็นที่อนุมัติ
เป็นที่ปลอดภัยแก่ร่างกายได้
เป็นที่อนุมัติ เป็นที่อนุมัติ
เป็นที่อนุมัติแต่ว่าเพื่อความสวยงาม
ครับ ไม่ได้ เดินไปหาความสวยมาไหนไม่ได้ นะ
กรีดตา
ใช่ ไม่หมดละอะไร ไปทำสิวไปนวดหน้าไปลดน้ำหนัก มันไม่จำเป็นที่จะต้องไปเสียเงินโดย ไร้เหตุไร้ผล
ฟุยลดน้ำหนักก็ไม่ได้เหรอครับ
คุณลดน้ำหนักคุณก็กินน้อยดิ
มันช้า
นี่คุณเล่นกินเอากินเอาก่อนนอนคุณก็กินอยู่ว่างๆคุณทำงานก็มีขนมขบเคี้ยวเดี๋ยวก็ข้าวเหนียวดำเดี๋ยวก็ทุเรียน
<laughs> อ่า
เดี๋ยวก็เหนียวมะม่วงเนี่ยพวกเนี้ย คุณกินอยู่เรื่อยๆอย่างนี้แล้วมันไม่อ้วนเบาหวานไม่ขึ้นได้ไง
ครับ
แล้วผลที่สุดคุณต้องไปลดน้ำหนัก ผลที่สุดคุณต้องสิวเยอะคุณต้องไปดูดสิว
อ่าอ่าอ่า
นะ ทำไมไม่ค้นหาในคัมภีร์อัลกุรอาน ว่าถ้าหากว่า จะไม่อ้วนจะทำอย่างไร
อ่ะมี
มีนบีเนี่ยท่านศาสดามูฮัมหมัด
ครับ
เวลากินอาหารเนี่ย ในกระเพาะเนี่ยแบ่งเป็น3ส่วน น้ำ1ส่วน อาหาร1ส่วน และปล่อยว่างเป็นลมเปล่าๆ1ส่วนเป็นสูตรอย่างนี้
โอ้นี่เป็นความรู้วิทยาศาสตร์สุขภาพอย่างหนึ่งเลยนะ
ใช่ ใช่อย่างเงี้ย แล้วคุณก็ กินแล้วแปร่เลยเจอข้าวหมกเจอซุปนี่นะเจออะไรนะ สลัดแขกเนี่ยไปงานบุญเนี่ยนะ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
โอ้โหกับ7อย่างเนี่ยขอกินทุกอย่าง
อ่า
นะแล้วไปวันนี้10 โมงเจองานวันเสาร์วันนี้ไปเจอตอนบ่ายกินตั้งแต่เช้ายันบ่าย7งานอย่างเงี้ย แล้วก็ยังมีของหวานอีก7อย่างอีก โอ้โหสนุกเลย
คือฉลองกันเต็มที่เลยล่ะ
ผลที่สุด ฉลองด้วย
คือกะว่าไปงานบุญงานเนี้ยได้บุญกลับมาเต็มเลย
ที่ไหนได้ล่ะมันไม่กินงานได้บุญหรอก <laughs> มันกินงานได้โรค
ครับ
ที่ไหนได้แล้วท้องก็นั่น
ครับ
แล้วเดินก็ท้องนำมองปลายเท้าไม่เห็นแล้วจะไปลดน้ำหนักบางคนถึงขนาดไปผ่านดูดไขมันออก
ซึ่งอันนี้ก็ยิ่งทำไปทำมาก็ยิ่งผิดก็ใหญ่
ผิดใหญ่เลยไม่ได้เลย
แต่ถ้าเผื่อยึดถือแนวทาง
ที่ท่านศาสดาทำไว้เนี่ย
ที่ ก็จะปลอดภัยก็จะลดความเสี่ยงกับเรื่องนี้และไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองปลอดภัยด้วยนะครับ
ฮะใช่ ใช่ ไม่ต้อง ไม่ต้อง
เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับเวลาของสัจจะชีวิตคุยอย่างบรรจงอัลกุรอานคือทางนำที่เราพูดคุยกันในเช้าวันนี้เวลาของทางรายการหมดลงแล้วครับเราจะกลับมาพบปะพูดคุยกันในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับทางศาสนาอิสลามอัลกุรอานคือทางนำอย่างนี้ทุกเช้าวันเสาร์และวันอาทิตย์ทางช่อง 5 ผมวีรพันธ์โตมีบุญกับดร.บรรจงโซมณีลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ